At sundown, come down, think about where we are. It's a long way, way up to everything that we want. But if we take a moment to get closer, closer to the things we love, it's not a long way, way to the spot where we already are.
บ๊ายบายลูกบ๊ายบาย
Stay here under the palm trees. Oh, won't you lay here with me? Baby, there's no plan for the wicked. There is no goal for the longing.
น้องหมาก็กินข้าวเข้าห้องน้ำอะไรเรียบร้อยนะคะ แล้วเดี๋ยวบีจะเตรียมตัวออกไปข้างนอกแล้วค่ะ ไปทิ้งขยะแล้วก็ไปบ้านแม่น้ำนะคะ ส่วนป้าป่านี่อยู่บ้านแต่ว่าวันนี้ป้าป่ามีไปหาหมอ ก็เลยไปด้วยกันไม่ได้แยกกันไปค่ะ
Like little flies. There's a price to pay to getting up.
ก่อนอื่นนะคะ จะเอาขยะที่เมื่อคืนนะคะเอามาไว้ในรถนะเต็มไปหมดเลยค่ะ เอาไปทิ้งก่อน เนี่ยค่ะ เต็มหลังรถไปหมดเลยนะคะ
Looking at the things we have. Stay here under the palm tree. Won't you lay here with me?
ปกติมากับป้าป่านะคะเนี่ย เพิ่งมาเองครั้งแรก
Baby, there's no plan for the wicked. There is no goal for the long.
แล้วขยะก็คืออยู่เงี้ยกองเต็มหลังรถ ทิ้งขยะเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้ก็จะมาแวะซูเปอร์ค่ะ ซื้อของนิดหน่อยนะคะ อุ๊ยไฟคริสต์มาส100 เยนเองถูกด้วย แต่เนี้ยค่ะ ของที่ชอบนะคะ แนวหน้าสัตว์อะไรประมาณเนี้ยค่ะ โอ้อันนี้เป็นซูเปอร์ที่แบบว่ามีของแนวเสื้อผงเสื้อผ้าขายเต็มเลยค่ะ มีขายหลายอย่างจริงค่ะ พวกแบบว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าที่แบบใช้ตามบ้านนี่ก็มีค่ะ ประมาณว่าแบบว่าไม่ต้องไปไหนไกลนะคะ อยู่แถวนี้ก็ซื้อได้หมดเลย ซื้อที่ตากผ้าข้างนอกอะค่ะ อุ๊ยราคาของที่นี่ก็ถูกมากด้วยอะค่ะ ซื้อข้าวสารไปไว้สักประมาณ2 กิโลนะคะ แบบมาที่นี่ที่เดียวอะค่ะ ของเยอะมากเลย มีทุกอย่างให้เลือกสรรนะคะ ใกล้บ้านมากๆด้วย อุ๊ย มีไข่แบบ 10 ฟองไม่ถึง 200 เยน 191 เยนค่ะ อันนี้อยากซื้อกลับบ้านเลย มาค่ะ มาเก็บบ้านกันต่อค่ะ อีกนิดนึงนะคะ จะได้ทันที่ลูกค้าจะมา เคลียร์ของออกไปเกือบหมดแล้วนะคะ จะได้แบบดูดีๆเลยทีนี้ นี่คือวางไว้เผื่อว่าจะหนาวนะคะ จะได้เปิดเครื่องนี้ด้วย โอเค เก็บของออกมาหมดเรียบร้อยนะคะ นี่ห้องโล่งๆ ค่อยดูสวยหน่อย โอเคไหมคะ โอเคแล้วเนาะ ก็ดูดีขึ้นทุกมุมอ่ะ จากภาพวันแรกนะคะ ไม่รู้จำกันได้หรือเปล่า ก็มาที่ห้องนอนชั้น1นะคะ เดี๋ยวจะเอาเตียงลงแล้วค่ะ ก็มีทีวีดูได้ แล้วก็ตรงนี้เป็นทางหนีไฟทางออก เมื่อวานพนักงานดับเพลิงมาเช็คบ้านเรียบร้อยนะคะ นี่แล้วเขาก็ให้เราทำอันนี้ไว้ ซึ่งอันนี้เราไม่ได้ทำเองนะคะ คนที่เราจ้างบริษัทให้เขามาติดที่แจ้งไฟไหม้อะค่ะ ทำมาให้เลย แล้วเราก็เอาไฟฉายมาวาง ต้องมีแบบนี้ทุกห้องนะคะ เป็นกฎของเขาเนี่ยค่ะ ทุกห้องมีเรียบร้อย แล้วก็มาที่ห้องอาบน้ำ ที่ล้างหน้าแปรงฟันพร้อม ที่อาบน้ำพร้อม โอเค เรียบร้อย เหลือตะกร้าผ้าลืมหยิบมา เดี๋ยวไปหยิบมาก่อนนะคะ เอาไว้ไปตากผ้าข้างนอกค่ะ เครื่องซักผ้าก็สะอาดเรียบร้อยนะคะ ใช้น้ำยาทำความสะอาดสวยงามมาก แล้วก็มาที่ห้องครัวนะคะ ห้องครัวก็โอเค อันนี้จริงๆต้องมีสติกเกอร์มาแปะนะคะ แต่ทำไม่ทัน เดี๋ยวลูกค้ามาเดี๋ยวอธิบาย เพราะว่ามันกดแค่ปุ่มเดียวนะคะ ปุ่มนี้ปุ่มเดียว อันนี้ก็กดแค่ปุ่มนี้ปุ่มเดียวนะคะ มันแบบไม่ค่อยยากเท่าไหร่ อันนี้ก็คือไม่มีอะไรแค่หมุนเวลากับความแรงแค่นี้ค่ะ อ๋อ อันนี้เป็น Wi-Fi นะคะ SoftBank Air เป็นแบบเครื่องแบบตั้งเลยค่ะ ไม่ต้องมาต่อสายอะไรทั้งนั้นน่ะ ตั้งแล้วก็ใช้ได้เลยนะคะ นี่แล้วก็มี Wi-Fi ให้ใช้ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราลองดูนะคะ ไม่รู้จะเป็นยังไงเหมือนกันที่บ้านเราก็ไม่ได้ใช้แบบนี้ อันนี้มันแบบออกใหม่อะค่ะ ข้างบนนี้ก็พื้นใหม่สวยงาม แต่เหลือแอร์นะคะ แอร์นี่มาติดประมาณวันที่8ที่9ค่ะ ว่าลูกค้าจะยังไม่นอนข้างบนนะคะ ก็เลยเก็บไว้ก่อน ยังไม่ได้ทำ พื้นงามมาก ใหม่มาก กลิ่นตาตามิสุดๆ อีกห้องหนึ่งนี่ก็เดี๋ยวค่อยมาติดแอร์เหมือนกันนะคะ ยังไม่มีแอร์ ที่ว่าแอร์นี่เป็นทั้งแอร์แล้วก็เป็นทั้งเครื่องทำความร้อนด้วยนะคะ เครื่องทำความอุ่น ก็อันนี้ก็ยังไม่ใช้นะคะ รอบนี้ก็เลยเก็บไว้อย่างนี้ก่อน ม่านข้างบนก็ยังไม่ได้ซื้อมานะคะ เดี๋ยวไปหาซื้อก่อน แล้วต้องซื้อผ้าม่านแบบที่เป็น เขาเรียกว่าอะไรไฟไหม้ยากด้วยค่ะ มันจะมีประเภทของผ้าม่านนะกับพรมถึงจะใช้ได้ใช้แบบธรรมดาไม่ได้ เหลือไฟอันนี้ค่ะ เดี๋ยวไฟนี้ก็ต้องมาเปลี่ยนใหม่นะคะ อันนี้ไม่เอา ลืมไปเลย นี่หน้าบ้านนะคะที่เป็นที่วางรองเท้าเขาก็ทำให้ใหม่ค่ะ ดูสีสวยขึ้นเยอะมาก พอเปลี่ยนสีแล้ว ป่าไปหาหมอมาเรียบร้อยนะคะ ทีนี้ก็มาช่วยงานบีต่อค่ะ เหลือขยะตรงนี้นะคะ เอาไปทิ้งก็จบงานดอขี้เลนนะตา
いつ来るの？
うん、今日の4時。ビールよ。ビールここで待つ。綺麗だね。ป้าป่ายกเตียงขึ้นไปภายในพริบตาถึงเลยอะ
どっち？
คือแบบมันหนักมากนะคะ แต่ป้าป่ายกได้ง่ายมาก มีพยายามแล้วเมื่อกี้ไม่สามารถ อันนี้คือเตียงนะคะ คือถ้าเราแบบเปิดออกมาปุ๊บก็จะใหญ่โป้งขึ้นมาทันทีอะอะไรโมนี่ค่ะ
これは？
ที่นอน3อันนะคะ ก็จะปูตรงนี้เลยค่ะ เต็มไปหมดเลยนะ เต็มเต็มโอ้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ก็เป็นที่นอนที่แบบว่าค่อนข้างหนาขึ้นมาพอสมควรนะคะ คือไม่เอาเป็นแบบที่นอนญี่ปุ่นเพราะว่าเดี๋ยวจะเจ็บหลังค่ะ เป็นที่นอนแบบนี้นอนง่ายกว่า แต่ไม่ต้องถึงกับเป็นเตียง เพราะว่ามันเป็นห้องญี่ปุ่นนะคะ เรียบร้อยค่ะที่นอน นอนได้3คนเลยนะคะ อันนี้เป็นเตียงแบบ size single ธรรมดาแล้วอันนี้ซื้อ semi double มาค่ะ เพราะเกรงว่าแบบมันจะนอนไม่สะดวกหรือเปล่า แต่ไปมา ใส่เข้าห้องไม่ได้นะ3อัน ก็เลยเอาอันเล็กมา2แล้วก็อันใหญ่1ค่ะ นี่เป็นผ้าปูที่นอนนะคะ คือเลือกเป็นแบบสำหรับหน้าหนาวอะ เพราะว่ามันจะเริ่มหนาวแล้ว ก็จะแบบนุ่มๆ เป็นแบบขนๆหน่อย แล้วก็เลือกสีเทา เพราะว่าถ้าสีขาวมันจะดูเห็นรอยสกปรกง่ายนะคะ ก็เป็นสีเทาไปเลยดีกว่า ก็เป็นเซตประมาณนี้นะ ปลอกหมอนเมื่อกี้คืออันนั้นปลอกหมอนไม่ใช่สีเทา เพราะว่าเราสั่งสีเทามาแล้ว แล้วงงว่าแบบไปถึงบ้านแล้วปลอกหมอนอยู่ไหนหาไม่เจอค่ะ ก็เลยรีบไปซื้อมาต่างหากนะคะ และสีเทาไม่มีก็เลยเอาสีคล้ายๆกันไปก่อน ก็น่ารักไปอีกแบบ อ๋อไก่สำเร็จแล้วค่ะ ปูที่นอนเหนื่อยเลยนะคะ แต่แบบอันนี้ดีมากเลยค่ะ ปูง่ายแล้วก็ที่นอนดีมาก ดีกว่าที่บ้านเราอีกอะค่ะ เดี๋ยวเราไปซื้อแบบนี้ไว้ที่บ้านดีกว่า แล้วก็นี่ผ้าห่มนะคะ เป็นแบบที่เอาไปซักในเครื่องซักผ้าได้เลยค่ะ แบบนี้ค่ะ มันก็จะแบบใช้ง่ายนะคะ ที่บ้านเราใช้ยากยากซักก็ไม่ได้ ซักได้แต่ที่ปอก แบบนี้ก็ดีค่ะ แบบนี้ดีเลย เห็นไหมสีเทามันก็จะไม่เปื้อนง่าย เสร็จเรียบร้อยค่ะ ทีนี้ก็รอลูกค้ามาค่ะ อ๋อ
はい、
เหลือขยะเอาขยะไปทิ้งกันก่อน เมื่อกี้นะคะ กลับไปบ้านค่ะ ไปป้อนยาให้มาเมะนะคะ แล้วก็นี่มาจอดรถตรงแถวๆสถานีรถไฟค่ะ อันนี้เขาคิดเป็นแบบ1วัน500เยนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวลูกค้าเขาจะเอารถมาใช่ไหมคะ เขาก็ต้องจอดตรงหน้าบ้าน มันก็จะไม่มีที่จอดรถ ก็เลยต้องมาจอดตรงนี้แล้วเดินไปที่บ้านนะคะ ที่จอดรถตรงนี้นะคะ ก็เดินตรงไปเรื่อยๆเลยค่ะ ประมาณ600เมตรก็จะถึงบ้านเรานะคะ ก็ใช้เวลาประมาณสัก เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ตอนนี้นะคะ บ่ายสามโมงสามสิบสองค่ะ เดี๋ยวพอดูว่าถึงที่บ้านจะกี่โมงนะคะ เส้นเนี้ยค่ะ เป็นเส้นแบบถนนเมนตรงไปที่สถานีรถไฟค่ะ ก็สองข้างทางก็จะมีเป็นแบบ ที่พักนะ อพาร์ตเมนต์ เนี่ยค่ะ อพาร์ตเมนต์ นี่มีคนพักไหมคะเนี่ยดูเก่าอยู่พอสมควรเลย อันนี้ก็คนพักเต็มนะ เอ้ย ห้องนั้นว่างหรือเปล่า ห้องนั้นว่างมั้ง โอ้ อันนี้ว่าง1ห้องนะคะ คือเป็นคนชอบดูว่าแบบตรงไหนแบบมีคนพักหรือไม่มีอะไรเงี้ยค่ะ เก็บข้อมูลไปเรื่อยๆ ข้างหน้านี้เป็นคลินิกนะคะ คลินิกหมออายุรกรรม แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นคลินิกเหมือนกัน เกี่ยวกับพวกกระดูกนะคะ แล้วก็เดินตรงไปอีกข้างหน้านิดนึงก็เป็นหมอฟันค่ะ คือคนญี่ปุ่นเขาก็ไปที่คลินิกกันนะคะ ไม่ได้ไปถึงแบบโรงพยาบาลใหญ่กันเท่าไหร่ ก่อนอื่นก็คือไปคลินิกก่อน นี่ถึง Family Mart แล้วนะคะ แปลว่ามาเดินมาถึงครึ่งทางแล้วค่ะ ตรงนี้ก็อีกอพาร์ตเมนต์หนึ่ง อุ้ยตรงนู้นอีก 2-3 อพาร์ตเมนต์เลยค่ะ นู่นค่ะ เห็นบ้านหรือยังคะ เดินข้ามสะพานนี้ไปก็จะเป็นบ้านเราแล้วนะคะ นี้เป็นร้านหมอฟันค่ะ คือเนี่ยค่ะอยู่ใกล้บ้านเลย ถึงบอกว่าบ้านตรงเนี้ยมันแบบว่า location ดีอยู่ใกล้ทุกอย่าง ถ้าอาศัยอยู่ตรงเนี้ยคือสะดวกอะค่ะ ตรงนี้คือ ต้นซากุระนะคะ เป็นทางยาวไปตรงนั้นเลยค่ะ เนี่ยรอหน้าซากุระมากเลย จะมาดูซากุระตรงนี้ นู้นก็วิวซากุระกับภูเขานะคะ 3:39 นาทีก็เดินประมาณ7นาทีถึงบ้านค่ะ จากสถานีรถไฟนะคะ ด้านหน้าโล่งแล้วค่ะ เอาขยะไปทิ้งหมดแล้ว สรุปว่ายังไม่ได้เอาต้นไม้ต้นหญ้าจากบ้านเรามานะคะ เอาอยู่ท่านี้ไปก่อน นี่ก็ เข้าไปนั่งรอค่ะ เปิดเข้ามาก็สวยแล้ว นี่ก็นั่งรอลูกค้านะคะ อีกสักพักน่าจะมาถึงแล้ว อุ๊ย มาถึงแล้ว เรียบร้อยค่ะ ส่งมอบกุญแจบ้านให้ลูกค้าเรียบร้อยนะคะ ทีนี้เราก็กลับบ้านเราค่ะ อุ๊ย ท้องฟ้าสวยมากเลย ของฝากจากเมืองไทยด้วยนะคะ ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะ แล้วก็มีของที่คุณตาฝากมาด้วยค่ะ กล่องใหญ่เลย นี่ค่ะขนมคาราดาที่ชอบที่สุดเลยนะคะ อันนี้ดีใจมาก กำลังแบบอยากกินมาก ยังเก็บกล่องไว้เลยนะคะ เดี๋ยวเราเอากล่องมาใส่ดีกว่า กระป๋องของคาราดา แล้วนี่คือพวกหนูทำอะไรอ่ะลูก ยืนทำอะไรชุมนุมกันอะไรตรงนี้เต็มไปหมดนะ แกะกินทันทีค่ะ แล้วก็ที่เหลือนะคะ ใส่กระปุกเรียบร้อย เห็นไหมคะ เก็บไว้นานมากตั้งแต่รอบก่อนที่แบบซื้อมา เนี่ย เปิดกล่องมาเจอคาราดาอีก อุ้ยกรี๊ดเลย คาราดา ดีใจ กินวันละซอง วันละนิด วันละหน่อยนะ แต่อันเนี้ยสิ จะทำให้เราเผลอกินจนแบบหมดภายในพริบตา ไม่ได้ไม่ได้ เราต้องกินวันละ5เม็ด อันนี้ขนมที่มาม่าชอบที่สุด
たこ焼きみたいなやつ。
ใช่ เหมือนทาโกยากิเหรอ น่าจะชอบด้วยหรือเปล่าอ่ะ ไม่ชอบใช่ไหม <laughs> อันนี้เป็นโจ๊กนะคะ คือลิขู่ชอบกินโจ๊กเมืองไทยค่ะ อันนี้คือคุณตาฝากมานะคะ เป็นต้มจั๊บ อันนี้ก็ของชอบ แล้วก็ที่ชอบอย่างหนึ่งก็คือ เนี่ยค่ะ ชอบมากคือ ผัดหมี่โคราช มีขนมจีนน้ำยานะคะ ที่ลีนาเขาชอบสุดเลยค่ะอันเนี้ย นี่นะ อยู่ดีๆก็จะจัดห้องแล้วนะ เพราะว่าเขาบอกรกเนี่ย ก็เลยจะเอาของในตู้มา เดี๋ยวพับใส่ถุงให้ลูก
これ
หนูพูดว่าอะไรนะ
ヤクパイって何？
ยากไปเหรอ อยากไป
え
อยากไป
全然違う。これヤクパイじゃないの。
เอาก็อยากไปไง อิคิไต
やっぱいで
อยากไป
ヤクパイじゃない。
มันกลายเป็นคำว่ายากไปแล้วนะ ยากไปมันคือมุสกาชิสกิดุ แต่ถ้าเกิดอยากไป
やっぱい。
อิคิไต
やっぱい。
อยากไป
ヤクパイは
ยากไป มุสกาชิสกิดุ
何これ。
มันเป็นคำอ่านของคนญี่ปุ่นนะ มันเลยอ่านไม่ได้เนาะ หนูพูดยังจะชัดกว่าที่จะอ่านในเนี้ย
この本書いてる人バカなの。
อุ้ย อย่าว่าเขานะ ก็คนที่เขาเขียนหนังสือเล่มนี้ก็เป็นคนที่รู้ภาษาไทยนั่นแหละ เป็นคนญี่ปุ่นที่รู้ภาษาไทยไง
じゃあなんで変な変なの。サヌクディ
เออ ฮะ
サヌクディ。
สนุกดีเหรอ ใช่ไหม ไม่ใช่ อ๋อ สนุกดี ถูกแล้ว ทาโนชิ สนุกดี
めっちゃ変わってる。
เออ เราไม่พูดเนาะ สนุกดี เราไม่ค่อยพูดไง เออ มาม่าก็ไม่พูด มาม่าสนุกก็สนุกอย่างเดียว สนุก
詐欺だ。
อันนี้คือหนังสือภาษาไทยนะคะ
マメー。おい、逃げんな、てめえ。
โอ้โห เอาออกมาปานนั้นเลยเหรอลูก โอ้โห จัดจริงจังมาก โอ้ย โอ้ย ของมันเยอะมากเลยนะคะเนี่ยเละกองกองอยู่ข้างในตู้ลีนาก็คงแบบทนไม่ไหวแล้วทำไมในตู้มันเละขนาดนี้ อ๋อจะทำให้คนเดียวเหรอคะขอบคุณมากค่ะเขาบอกเขาทำคนเดียวนะคะเราไม่ต้องไปยุ่งเลยกับเขา ขอบคุณค่ะ จะได้นอนไหมคะเนี่ยนอนนะคะเพราะว่าเราต้องนอนตรงนี้เดี๋ยวนี้เราเปลี่ยนมานอนในนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวพับเสื้อคุณตาคุณยายเข้าลังไว้ก่อน ก็คานาดานะคะกินแล้วหยุดไม่ได้ หมดไปแล้ว3ซองว่าจะกินวันละ5ลูก <laughs> อร่อยมาก <laughs> ซองสุดท้ายแล้วจนจะไม่กินแล้วนะคะวันนี้กินซองที่4 <laughs> นี่นะเขาจัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็โอ้โหดีดูดีขึ้นเยอะมากเลยจากที่เละๆก็กลายเป็นสวยไปเลย นี่แบบเราไม่ได้บอกให้เขาจัดเลยอยู่ดีเขาก็จัดเองเขาคงเห็นว่าแบบมันเละมากเกินไปแล้ว แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยค่ะจาเน่
Baby, there's no plan for the wicked. There's no goal for the longing heart. Just another day to be with ya.